สวัสดีครับพี่ๆและนี่คือมีดหมอที่ขึ้นชื่อว่าปลุกเสกดีที่สุดนะครับเพราะว่าปลุกเสกถึง9+1 วาระนะครับรวมเป็น10 วาระด้วยกันนะครับแล้วก็มวลสารเยอะมากเลยนะครับมวลสารเป็นเหล็กอาถรรพ์เหล็กมงคลนะครับผงพุทธคุณต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตามรูปที่ผมได้ขึ้นเลยแหมนะครับเป็นแหมแปะตั้งยกคิ้วนะครับสวยงามเลยนะครับและด้ามแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ บ่งบอกนะครับถึงความนะครับคุ้มครองนะครับทางด้านภูตผีปีศาจสัมภเวสีต่างๆนะครับไม่มาก้ำกลายและเป็นเทพแห่งทรัพย์สินเงินตรานะครับมากที่สุดนะครับเป็นเรียกเทพเจ้าแห่งเงินตราเลยนะฮะเรียกทรัพย์ได้ดีนะครับแล้วก็นี่นะครับลายที่ใช้นะครับก็จะเป็นลายน่องสิงสามร่องนะครับน่องสิงสามร่องนะครับใบขนาด5นิ้วผมเหลือ2เล่มนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นหอระฆัง63นะครับรุ่นสำเร็จนะครับต่อโค้ดสำเร็จนะครับนี่นะสวยงามนะครับมวลสารใส่ตรงกลั่นมีดแหมแบบนี้นะครับจะสามารถขัดได้เลยนะครับขัดได้เลยยิ่งขัดยิ่งเงานะครับนี่นะผมเหลือ2เล่มนะครับใครสนใจนะครับเล่มละ 2,800 บาท ปิดได้เลยครับสวัสดีครับ